ความเจ็บป่วยของเจ้า จึงเปรียบเสมือนห้องปฏิบัติการ ที่เจ้าจะได้ฝึกฝนทักษะนี้อยู่ทุกลมหายใจ แล้วเจ้าจะหยุดยิงลูกศรดอกที่สองได้อย่างไร คำตอบคือ เจ้าต้องหยุดอตเดสตเวลนี หรือหยุดเอาตัวเองเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับความเจ็บปวดนั้น ความทุกข์ทรมานจากลูกศรดอกที่สองเกิดขึ้น เพราะเราคิดว่า ฉันกำลังเจ็บปวด เจ้าเอาคำว่าฉัน ซึ่งเป็นตัวตนจอมปลอม ไปสวมทับลงบนความรู้สึกเจ็บปวดทางกายอีกชั้นหนึ่ง การปฏิบัติ คือการเปลี่ยนมุมมองนี้ไปสู่การสังเกตอย่างเป็นกลางว่า มีความเจ็บปวดกำลังถูกรับรู้ในร่างกายนี้ เจ้าต้องหัดถอยออกมาจากการเป็นผู้ทุกข์ทรมาน มาเป็นเพียงผู้เฝ้าดู ลองนึกภาพกองไฟที่ลุกโชน การเป็นผู้ทุกข์ทรมาน ก็เหมือนการที่เจ้ากระโจนเข้าไปอยู่ในกองไฟนั้น ส่วนการเป็นผู้เฝ้าดู ก็เหมือนการที่เจ้านั่งมองกองไฟนั้นจากระยะที่ปลอดภัย แม้เจ้าจะยังคงรู้สึกถึงความร้อนของมัน แต่เปลวไฟก็ไม่สามารถแผดเผาตัวเจ้าได้อีกต่อไป นอกจากนี้ เทวทูตแห่งความเจ็บป่วย ยังนำสารอีกอย่างหนึ่งมามอบให้เจ้า นั่นคือบทเรียนเรื่องความเท่าเทียมกันของ